กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามเช้า มื้อนี้ก็ยังบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยแพ็คของส่งพี่น้อง ปลาแห้งปลาย่างออเดอร์เฒ่าแม่ นี่ ถือว่าแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเป็นแผ่นเป็นแผ่นแบบนี้เลยแหละเหลืองๆ วันนี้แพ็คปลาแห้งส่งให้ผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะ เพิ่นให้ เพิ่นให้ค่ามาแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อ เต็มกระตาสวดเลย นี่ เพิ่นให้ค่ามาแล้วพี่น้องนี่ ทั้งค่าฝากค่าอันนั้นเนาะเพิ่นจ่ายให้แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ป้าเฒ่าแม่ก็ เฒ่าแม่ก็จัดให้แหละ ว่าจั่งใดก็อย่าขอแค่ให้ส่งก่อนสงกรานต์พี่น้อง เบิ่งนำกันนี่ เหลืองๆเลยแหละพี่น้องเอาไปทอดใส่น้ำมัน จวดบาทหนึ่งเนาะ จั่งเอามาเฮ็ดจั่งเอามากินพี่น้องเอ้ยมันสิหอม แต่ว่าความจริงแล้วมันก็ มันก็สุกแล้วแหละพี่น้องอันนี้เนาะ ว่าเอามาย่างไฟย่างไฟแต่ว่า เราอยากให้มันหอมมีกลิ่นหอมเราก็เลย ใส่น้ำมันหรือว่าปิ้งก็ได้พี่น้อง มื้อนี้เราก็สิมาแพ็คของพี่น้องเอ้ย เพิ่นเพิ่นอยากได้หนึ่งกิโลพี่น้อง กราบสบายดีพี่น้องสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ตาสั่งเฮาก็มีแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นตาสั่งน้อย เอ่อ ตาสั่งหาโลพ่อแม่ไปซื้อมา เดี๋ยวเราสิเอาปลาแห้งใส่ก่อนพี่น้อง สองขีด พี่น้องเอ้ย กล่องนี่สองขีด นี่ เอาเสียปลาใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ใจดีทางกรุงเทพแล้วเพิ่นอุดหนุนปลาแห้งเขาแม่พี่น้อง แต่ว่ามันเนี่ยมันสิโตบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย โตปลาก็สิขนาดมองสามเซน ปลามองสามเซนหรือว่าสองเซนห้า เรียนใส่ดีๆพี่น้องมันหลายเด้พี่น้องบ่แม่นมันน้อยเนาะ ถ้าบ่เรียนใส่ดีนี่มันสิมันสิหลุด แม่เพิ่นเฮ็ดเป็นเพียงเพียง นี่ มันยังเป็นเพียงเลยนะพี่น้องเอ้ย กิโลหนึ่งลายเลยพี่น้องเต็มกล่องเต็มกระตาสวด ยังมีออเดอร์มาอยู่พี่น้องสั่งเพิ่นสั่งเข้ามาอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เอาหัวมันเนาะ บ่ให้เอาหัวมันใส่พี่น้อง เอาแต่โตมันเพิ่นว่า หัวมันบ่เอาเพิ่นว่าให้ตัดออก แต่ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ย เรากินกะ กินอยู่เรื่อยๆพี่น้องเอ้ยปลาแห้งปลาย่าง หรือว่าปลาเปียกปลาแห้งนี่ก็ได้กินตลอดถ้าแม่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ กับปลาเราไปหามาได้เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ปลาก็หลายหลาย นำไปขายก็ บ่ค่อยอันนั้นปานใดพี่น้องเอ้ยได้อยู่แต่ก็ ราคาบ่แพงปานใด ก็สิแพงแหน่ก็ซุมพวกเป็นปลาข่อปลาข้าว ปลาเสื่อมปลานางหรือว่าปลากดเนาะ พวกอันปลาหนังปลานั่นแหละ สิแพงพี่น้อง มันสิมีราคาแพงแหน่ แต่ว่าซุม พวกปลาอันขาวปลานี่นี่โอ้ยบ่แพงดอกพี่น้องเอ้ย ขายก็ได้อยู่กิโลหนึ่งเท่าใด กิโลหนึ่งแค่ สาวพันสิบห้าพันพี่น้องเอ้ยคันตัวน้อยก็ตัวใหญ่ก็ซาวหรือว่าสามสามสิบเนาะ แต่ปลาข่อปลาน่ะก็สิได้อยู่โลหนึ่งสี่ห้าสิบพัน โลหนึ่งสี่ห้าสิบพันนี่ก็ถือว่าแพงแล้วพี่น้อง หนึ่งโลสองขีด แล้วก็ได้หนึ่งโลสองขีด ได้ไปแล้วโลหนึ่งพี่น้องเอ้ย ได้ไปแล้วหนึ่งกิโล เอาแม่เพิ่นไปกลางบ้านเพิ่นก็มา นี่ หนึ่งโลกับสองขีด หัวกล่องมันสองขีดเนาะ เติมให้เพิ่นเลยแล้วพี่น้องเอ้ยตัวนี้กะ เติมให้เพิ่นเบิดเลยเนาะท่าแม่ เติมให้เพิ่นเบิดเลยเนาะ
เออหมดเลยเนาะ
เพราะว่ามันอันในกล่องมันได้แล้วโลหนึ่ง และตัวที่เหลือเราก็สิเติมให้เพิ่นเลย เอาแม่
ตื่มให้โลด
แม่เพิ่นห่อยเมี่ยนอัน ใกล้กับดอกไฟพี่น้องเอ้ยกลางคืนมามันอันน่ะ มันบินมาตกเข้าตา
สบายดีพี่น้อง
มันเลยมันเลยเราต้องเบิ่งยันมันมีแมงไม้มาดูดพี่น้อง เติมให้เพิ่นเลยตัวนี้ก็ได้
ให้หมดเลยพี่น้องเอ้ย ว่าอันสติบ่ได้ไปหากะแม่นว่าสติไปหากะสิย่างตื่มอีกค่ะมันหลายกว่านี้พี่น้อง
อันนี้คือเจ้านี่คือเพิ่นสั่งรอบที่สองเลยพี่น้องเอ้ย สั่งรอบที่สองนะภาพแต่ว่าเพิ่นว่าอยากได้ก่อนสงกรานต์ได้บ่เพิ่นว่าเอาว่าได้อยู่เพราะว่าถ้าแม่เพิ่น เฮ็ดให้อยู่แล้วเฮ็ดให้ แม่ โอ้โหแมงแมงอันนี้ เบิ่ง โอ้ โลสี่กรัม เติมไปแล้วเติมไปเลยสองขีด จัดส่งคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย
ส่งน้ำคอนสวรรค์คือเก่าบ่
แม่น ว่าอ้ายเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิข้ามมื้อนี้ข้ามอยู่เพิ่นว่าเอามาโลดเพิ่นว่า เฮาก็เลยว่า เออถ้าว่าเพิ่นข้ามเฮาก็เอาไปส่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเงินเพิ่นให้มาแล้วเนาะท่าแม่นำท่าแม่พี่
แม่น ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเงิน <laughs> เพิ่นให้มาแล้ว กล่องก็พอดีว่าจะเอากล่องใหญ่ก็โอ๊ย
ใส่ใส่สแตมป์ไปบ่ได้เลยพี่น้อง เดี๋ยวก็จะส่งไปที่ตามอันนี้โอ้โห ผิดสูตรเลยเนาะ เดี๋ยวเขาจะส่งไปที่ตามที่อยู่นะฮะครับผิดเลยพี่น้องเอ้ย ติดดีๆพี่น้องเอ้ยติดบ่ดีแต่กล่องมันอยากบวบไปเลย เวลาเข้าไปส่งเลยมันอยากเทก่อน เพื่อก็จะส่งไปฮอดเนาะ คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยมันหลายเจ้าจักเจ้าใดเจ้ายานะฮะมันเต็งกัน แบบนั้นเราต้องติดให้มันดีให้มันแน่น เดี๋ยวมันสิ บ่คักเนาะท่าแม่
แม่น
อ่ะคือว่าแหละ จั่งใดก็ บ่อันนั้นดอกคันว่ากล่องจนถึงขั้นว่ากล่องเพเบิดนี่ฮ้วยพี่น้องเอ้ย ปลาแห้งเฮาข้างในนี่ มุ่นหายาก น้องบิ๊กบูมผู้สาวน้องบิ๊กบูมก็บ่สบายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ก็เลย แม่ก็บ่ได้ค่อยได้ไปเนาะไปหาอีหล่อไปหานั่นกัน ติดเบิดแล้ว
โอ้ยมันได้กระติดบ่
ได้ปะ
มันขาดเลย ติดอะไรเนาะ
เรียบร้อยพี่น้อง แจ๋วเลย
ได้หำอันนี้บ่ติดบ่คืออา
เห็นบอก
อืม อาติดยานมันขาด ของเฮาก็บอกว่าเอาน้ำเพิ่นบ่หักประกันเท่าใด
ป่านนี้ก็แพ็คแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ กล่องเฮากะ พร้อมแล้ว นี่ พร้อมส่งเลยเนาะ เรียบร้อยพี่น้อง เงินที่ทำเมได้แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ จำนวนอยู่ห้าร้อยบาทพี่น้องเพิ่นว่ารวมทั้งค่าส่งค่าฝากเลยพี่น้อง เพิ่นให้มาห้าร้อยเพิ่นว่า จังไดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ ขอให้เพิ่นมันๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทอง อ่า เฮ็ดหยังทำหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะ โชคมาร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเด้อ เจ้า
ปีใหม่ให้เพิ่นมีแต่โชคแต่ลาภมีแต่เงินแต่คำแล้วให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าไข้
บอกเงินเบิ่นก็ให้ไปเกิดอยู่บ้านบอกเงินล้านเงินแสนก็ให้ไปเกิดอยู่ทงอยู่ไทยเพิ่นเนาะโชคมาร่ำรวยเฮงๆรวยๆเด้
แม่น สาธุปีใหม่ก็สิมาฮอดเลยพี่น้องเอ้ย
อ มานี้เฮาก็สิได้ไปส่ง กล่องก่อนพี่น้องเอ้ย ปกติก็คันว่าค่าป้าก็สิประมาณอยู่สามร้อยเนาะท่าแม่
แม่น
และบัดนี้ค่าส่งฮะ ค่าส่งอันนี้เฮาก็ยังบ่ฮู้แน่ชัดพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิเอาเท่าใด บางเทื่อเพิ่นก็เอา ร้อยหนึ่งบางเทื่อเพิ่นก็เอา ร้อยห้าสิบพี่น้องเอ้ย แต่อิงตามเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาเท่าใดดอกจังไดก็ อัน ให้เพิ่นตามเพิ่นเอาแหละพี่น้องเอ้ย ไปส่งก่อนเนาะ คือว่าแล้วเรียบร้อยแพ็คแล้วแหละ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องตลาด เอามาเส้นทางตลาดเลย มาสองคนกับพ่อแม่ เอามาฮอดตลาดแก้งกอกเลยเด้อพี่น้อง ก็ เพิ่นขายเครื่องขายของก็หลายหลาย หน้าตลาดแก้งกอก ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดเฮือนบ่าว คอนสวรรค์แล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว หนองกัน เป็นดอกคูณ อืม โอ้หนองกันบกหลายพี่น้องเอ้ย ถือว่าแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ฝากแล้วเรียบร้อย บัดนี้เราก็สิได้กลับบ้านก่อนเนาะท่าแม่ เอาละสำหรับคลิปนี้เราก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง